สวัสดีครับทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีการอบรมดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกท่าน ในสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Literacy นะครับหรือการใช้งานนะครับเครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ดิจิทัลทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับในการนำไปใช้งาน ก็ต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับว่า Digital Literacy Project เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายวงการเนาะแล้วก็มีหลายการนำไปใช้นะครับ วันนี้ผมจะมาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทักษะนะครับ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับของข้าราชการนะครับ บุคลากรภาครัฐ หรือภาคเอกชนนะครับ เพื่อสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ต้องแนะนำอย่างนี้ครับว่า Digital Literacy คืออะไรนะครับ จริงๆแล้วทักษะความเข้าใจนะครับ แล้วก็ใช้ Digital Literacy เนี่ยนะครับก็คือความหมายของมันนะครับหมายถึงนะครับทักษะในการนำเครื่องมือนะครับอุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับอาทิคอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสื่อออนไลน์มาใช้ในชีวิตประจำวันในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและทันสมัยและมีประสิทธิภาพนั่นเอง วันนี้เนี่ยนะครับ Digital Literacy ก็อาจจะมีหัวข้อหลักๆสำคัญนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการสื่อสารทำยังไงเราถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ การสื่อสารกันในองค์กรของเราเองนะครับ การนำไปปฏิบัติการนะครับ หรือปฏิบัติงานนั่นเอง คือเราสื่อสารกันแล้วเนี่ยเราต้องสามารถเอามาปฏิบัติงานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีการ collaborate นะครับ หรือการทำงานร่วมกันได้ด้วยนะครับ คือเราสื่อสารกันได้นะครับ เราปฏิบัติงานได้ แต่เราไม่สามารถทำงานร่วมกันได้เนี่ยโปรเจกต์ก็จะ fail นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำงานในองค์กรนะครับ หรือระบบการทำงานในองค์กรเนี่ยสำคัญนะครับ มันก็เลยเป็นหัวใจหลักๆ อยู่ สี่ หัวใจดังนี้นะครับ คราวนี้นะครับ Digital Literacy คืออะไรในความหมายนะครับ ประเด็นคืออย่างนี้นะครับ Digital Literacy เนี่ยผมก็มีวิดีโอคร่าวๆให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลพัฒนาอย่างไร้ขีดจำกัด โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดด หลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญในการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลและรวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอุปกรณ์เคลื่อนที่เพื่อการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบทุกที่ทุกเวลา เทคโนโลยีการเชื่อมต่อเข้ากับทุกสิ่ง เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ เทคโนโลยีความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือเทคโนโลยีแสดงภาพแบบไร้หน้าจอ ภาคเกษตร ในอนาคตพื้นที่เพาะปลูกในชนบทจะถูกแทนด้วยพื้นที่เมือง ประเทศเกษตรกรรมจะร่วมกันผลิตอาหารเพื่อให้พอเพียงกับประชากรโลก โดยดิจิทัลจะเสริมการเกษตรดั้งเดิมให้มีประสิทธิภาพแม่นยำขึ้น ครอบคลุมทั้งกระบวนการเพาะปลูก และมีการเกษตรแนวดิ่งใจกลางเมืองที่สามารถผลิตธัญพืช ผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์ได้พร้อมกัน ภาคอุตสาหกรรม เปลี่ยนจากการผลิตสินค้าแบบเดียวกันจำนวนมาก ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายได้มากขึ้น ข้อมูลกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ ด้วยการเข้าถึงข้อมูลที่มีอยู่มหาศาล เพื่อช่วยในการพยากรณ์ในเรื่องต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ ส่งผลต่อการตัดสินใจหรือการกำหนดนโยบายองค์กร รวมไปถึงนโยบายระดับประเทศ และการนำข้อมูลดิจิทัลมาสร้างสรรค์ จะทำให้เกิดนวัตกรรมและธุรกิจใหม่ๆ ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตนเอง คุณภาพชีวิตดีขึ้น ด้วยรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป มีอุปกรณ์ดิจิทัลที่อำนวยความสะดวกอยู่รอบตัว ทำให้ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันได้มากขึ้น การเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือชายขอบ ทุกเวลาในทุกรูปแบบผ่านอุปกรณ์ที่หลากหลาย ภาษาจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป เราสามารถคุยกับคนต่างชาติรู้เรื่อง โดยต่างคนพูดภาษาตัวเอง ผ่านเครื่องแปลอัตโนมัติ สุขภาพ ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล แม้กระทั่งอยู่ในหมู่บ้านห่างไกล ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาในตัวเมือง เพราะหมอจะตรวจวินิจฉัยทุกอย่างได้จากทางไกล เช่น การเอ็กซเรย์ ตรวจเลือด แพทย์ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดคนไข้ผ่านการรักษาทางไกล หรือที่เรียกว่า telemedicine ภาครัฐ การบริการประชาชนเกิดความคล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ด้วยการเชื่อมโยงการทำงานและข้อมูลระหว่างภาครัฐ เสมือนเป็นองค์กรเดียว สำหรับประเทศไทยยังมีโอกาสในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพิ่มศักยภาพได้อีกมาก ดังที่ทั่วโลกกำลังพัฒนากันอยู่ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเร่งขับเคลื่อนนำดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อคนไทยทุกช่วงอายุให้เข้าถึง รู้ทัน รู้จักใช้ และสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียม ทำอย่างไรให้เกิดดิจิทัลไทยแลนด์ รัฐบาลจึงได้จัดทำแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่จะนำประเทศไทยไปสู่ดิจิทัลไทยแลนด์ที่สามารถสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเต็มศักยภาพในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีโลก การสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางสังคม การพัฒนาศักยภาพบุคลากร และการปฏิรูปภาครัฐ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยการขับเคลื่อนผ่าน หก ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลประสิทธิภาพสูงให้ครอบคลุมทั่วประเทศ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ทันสมัยให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าถึงและพร้อมใช้ทุกบ้าน และจ่ายได้ในราคาที่เหมาะสมกับค่าครองชีพ และทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ สอง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล วางรากฐานการแข่งขันธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โดยมุ่งสนับสนุนกลุ่ม เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน และส่งเสริมให้เกิดดิจิทัลสตาร์ทอัพที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ยุทธศาสตร์ที่ สาม สร้างสังคมคุณภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล คนไทยเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากบริการของรัฐ เป็นประชาชนที่รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคม ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ปรับเปลี่ยนภาครัฐสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ภาครัฐมีความโปร่งใส มีระบบบริการอัจฉริยะที่สะดวกรวดเร็ว และแม่นยำเชื่อมโยงการทำงานเป็นหนึ่งเดียว ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลภาครัฐได้สะดวกและเหมาะสม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง ยุทธศาสตร์ที่ ห้า พัฒนากำลังคนให้พร้อมเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล คนวัยทำงานมีความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการประกอบอาชีพ และบุคลากรด้านดิจิทัล มีทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ร่วมกันสร้างนวัตกรรม อาชีพใหม่ และธุรกิจใหม่ ที่สามารถทำงานได้ทั่วโลก ยุทธศาสตร์ที่ หก สร้างความเชื่อมั่นในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างความเชื่อมั่นในการสื่อสารและการทำธุรกรรมออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการพัฒนากฎหมายและกฎระเบียบที่ทันสมัย และมาตรฐานข้อมูลที่เป็นสากล สร้างความมั่นคงปลอดภัยในเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล Digital Thailand จะเข้ามาช่วยยกระดับประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยทุกคน ให้เท่าเทียม มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
อ่ะคราวนี้ครับ Digital Literacy คืออะไรนะครับ Digital Literacy เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคือนะครับทักษะนะครับที่ครอบคลุมความสามารถ สี่ มิตินะครับคือหมายความว่าหมายโดยรวมนะครับคือถ้าเกิดสมมติเรามีทักษะแบบนี้อยู่นะครับ สามารถที่จะเรียกว่าเป็นการครอบคลุมของเรื่องของ Digital Literacy ได้นะครับหนึ่งเลยนะครับคือการใช้การนำไปใช้นะครับเราสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดก็ตามนะครับอันนี้สิ่งสำคัญสองเลยคือเข้าใจนะครับเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เรานำไปใช้เนี่ยทำเพื่ออะไรใช้เพื่อก่อให้เกิดอะไรบ้างใช้เพื่อช่วยหรือนำเสนออะไรยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการสร้างหรือ creativity นะครับคือมีการออกแบบหรือ motivate ในการสร้างการใช้งานนะครับ สิ่งที่เรานำไปใช้หรือเข้าใจเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและสุดท้ายคือการเข้าถึงนะครับเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่าวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าไอการใช้งานเทคโนโลยีเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการ approve นะครับหรือว่าการเอ่อเขาเรียกนะอนุมัติเอกสารต่างๆนะครับคราวนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ Digital Literacy เนี่ยนะครับมีบทบาทในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนโครงสร้างหรือองค์ประกอบนะครับหรือบริบทต่างๆในการ กำหนดนะครับว่าเราควรมีทักษะใดบ้างถึงจะเข้าสู่ในเรื่องของ Digital Literacy นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ Digital Literacy เนี่ยนะครับมันคือการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีหรืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อให้ก่อประโยชน์สูงสุดในการทำงานนั่นเองนะครับ